แม่อุทัย ให้โชคลูกหลานหน่อย แม่อุทัยให้โชคลูกหลานหน่อยนะจ๊ะ พรุ่งนี้หวยออกแล้วนะจ๊ะ ออกไหม แม่อุทัยออกไหม เลขอีหยังหนอ แม่อุทัยเทวี แม่อุทัย ให้โชคลูกหลานหน่อย เด้อเด้อ แม่อุทัยคนสวย ให้โชคลูกหลานหน่อยเด้อ เห็นเลขไหมน่ะ เจ้าแมวเจ้าแมว แม่อุทัยเทวี เลขอีหยังเนาะ แม่อุทัย ออกไหม ออกบ่ แม่อุทัยออกบ่ ไหนอะ ออกออกออกหน่อย เห็นเลขหน่อย ใครเห็นเลขอะไรมั่งเนี่ย ออก ออก ออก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 บอกก่อน ออกบ่ เฮ้ยเห็นเลขอะไรนะ อ้าว ท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรกันบ้างนี่เพื่อนเพื่อนเห็นเลขอะไรกันบ้าง 2เหรอ 25เฮ้ยเป็นเลข4ด้วย แม่อุทัย 25เหรอ นั่นน่ะเลข2กับเลข5ออกออก25 25จ้า2เฮ้ย25แล้วก็ เป็นเดี๋ยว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  เลขอีหยังเนาะ หามุมก่อนหามุมก่อน วันนี้วันที่31วันพระด้วย แม่อุทัยมาให้หวยอีก เอานั่นแม่ แม่อุทัย ไหนเลขไหนบอกมา เลขอีหยัง อีหยังเนาะ25เลขกี่ตัวเนี่ย25แล้วก็75 บอ เลข4ด้วย4ออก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  ออกบอ แม่อุทัยใครเห็นเลขอะไรมั่งเนี่ยเพื่อนๆเห็นเลขอะไรมั่งเนี่ยเพื่อนๆนี่เลข45ด้วย425เหรอ ใครเห็นเลขอีหยังมั่งเนาะ เอา มีเลข5ชวุบชวุบชเวบ เลขเอียงเนาะแม่อุทัย บอกหวยหน่อยบอกหวยหน่อยออกไหมออกไหม ออกบอ เอา 25 45ใช่ไหม ออกบอออกบอ ออกออกออก เลขเอียงออก แม่อุทัยเทวี ออกบอออกบอ ออกบอออกบอ เอียงเนาะ25ชัว25ชัวชัว425นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม425แล้วแม่อุทัย แม่อุทัยเทวี อุทัยเทวี อุทีเทไว วันนี้วันที่31พรุ่งนี้หวยออก ออกออกออก บอ ออกบอ โอ้ยออกบอแม่อุทัยออกบอ25เอ้ย4 425นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม425เห็นไหม แม่อุทัยแม่อุทัยให้โชค แม่อุทีเทไว้ให้โชค อีกแล้วครับท่าน425อีกแล้วครับท่าน นะ ออกบอจ้าออกบอ แม่อุทัยออกบอ โอ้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  นะ
แม่มันจะเดินแล้ว
425 ไป ได้แล้ว ไป แม่อุทัยเข้ามาในบ้าน มาบอกหวย เอาไปไปไป ออกออก สบายแล้วได้แล้วยายจอย 25เด้อ 425 425ชะเว็บไปแล้วชะเว็บไปแล้วชะเว็บไปแล้ว ไปไหนไปไหนไปไหน ออกไปแล้ว แม่อุทิเทไว้ออกไปแล้วนะ 425 425ยายจอยรวยรวยรวยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้รวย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 นะยายจอยชะเวงชะเวงชะเวงชะเวบไปแล้ว แม่อุทัยไปแล้ว